สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ปัญหาผิวพรรณและความงาม ปรึกษารมรวินคลินิก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ rebound ขึ้นมาปิดยืนที่ระดับ 1,500 จุดได้ในช่วงท้ายตลาดนะคะ วันนี้ลุ้นกันค่ะว่าเซ็ตนั้นจะ rebound ต่อเนื่องหรือไม่นะคะ เปิดตลาดมาในแดนสีเขียวก็จริงค่ะ แต่ว่านาทีนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบซะแล้วนะคะ หลุด 1,500 ลงมาที่ 1,498.20 จุดค่ะค่อนข้างจะสวนทางกับตลาดหุ้นในหลายตลาดโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปที่เมื่อคืนนี้ปิดตลาดไปในแดนบวกนะคะ ดาวโจนส์ขึ้นมา 121 จุดค่ะ NASDAQ บวก 73 จุด S&P บวก 19 จุด ฝากฝั่งของยุโรปนะคะฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา 84 จุด CAC ฝรั่งเศสบวก 98 จุด DAX เยอรมนีขึ้นมา 146 จุดค่ะ ในขณะที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้านี้คล้ากันไปนะคะ ตลาดหุ้นของโตเกียวเปิดบวกขึ้นมา 127 จุดค่ะ เช่นเดียวกับเวสไต้หวันบวกขึ้นมา 33 จุด อินโดนีเซียเปิดบวก 9 จุด ตลาดหุ้นของโซลบวก 10 จุดนะคะ ตลาดที่เหลืออยู่ในแดนลบ โดยเฉพาะห่างเสียงฮ่องกงที่เช้านี้ เปิดตลาดติดลบลงไปแล้วถึง 251 จุดค่ะ แนวโน้มของเซ็ตนะคะ 1,497 จุดณ นาทีนี้ เราจะมีลุ้น rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 จุดไหมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดี ปัจจัยอะไรที่ต้องจับตานะคะ ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ เรานั่งกันอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
SET rebound ขึ้นมา 1,500 ตอนนี้หลุดซะแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นแล้วก็มุมมองของดัชนีหุ้นไทยคุณธีรศักดิ์มองยังไงคะ
ครับสำหรับในช่วงสั้นนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
1,490 จุดนะครับของ SET Index เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะครับแล้วก็เรายังเชื่อว่านะครับแนวรับที่ 1,490 นะครับของ SET Index เนี่ยน่าจะยังเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ถ้าภายในสัปดาห์นี้
ค่ะ
SET Index เนี่ยสามารถปรับขึ้นไปนะครับเหนือระดับ 1,500 จุดได้นะครับเรายังเชื่อว่าภาพของ SET Index เนี่ยยังเป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้างอยู่
ค่ะ
ครับ
โดยมีกรอบด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สำหรับโครงสร้างนะครับของตัว SET Index นะครับในแง่ของภาพในรายสัปดาห์นะครับจะเห็นว่า 1,490 เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นแนวรับที่เราเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับในช่วงสั้นหลังจากที่ถูกขายลงมาทดสอบในอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนะครับถ้าเราดูในแง่ของตัวรายสัปดาห์จะเห็นว่า
ค่ะ
SET Index ก็มีการลงแรงๆนะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปภายในสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า SET Index สามารถยืนเหนือ 1,490 จุดได้นะครับเรายังเชื่อว่าในแง่ของกรอบการเคลื่อนไหวในรายสัปดาห์นะครับ ภาพของการเคลื่อนไหวในอีกสักประมาณ 1 เดือนข้างหน้านะครับน่าจะยังมีโอกาสนะครับฟื้นตัวที่ระดับ 1,500 จุดนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
ค่ะ
1,600 จุดครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่แนวต้าน 1,500 จุดก่อนนะคะแล้วก็
แนวรับคิดว่า 1,500 เนี่ยในสัปดาห์นี้น่าจะยืนได้นะครับแล้วก็ลุ้นในแง่ของการขึ้นนะครับไปทดสอบระดับ
น่าจะยืนได้
1,600 จุดครับผม
ในภาพใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะมีปัจจัยอะไรคะที่จะมา support ว่าโอกาสการขึ้นไปทดสอบแล้วก็ 1,500 จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งได้
ครับสำหรับในแง่ของปัจจัยนะครับเรายังเชื่อว่าตัวเลขนะครับในแง่ของ Fund Flow นะครับที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการไหลเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าดูในแง่ของตัวค่าเงินบาทนะครับจะเห็นว่าทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ย
ค่ะ
อ่อนค่านะครับหรือว่ามีการขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 33.8 นะครับต่อดอลลาร์ซึ่งในแง่ของภาพทางเทคนิคเนี่ยเราเชื่อว่าแนวต้านที่
ค่ะ
33.80 ตรงนี้ครับน่าจะเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะครับซึ่งเราเชื่อว่าค่าเงินบาทนะครับมีโอกาสที่จะแข็งค่าลงมาที่ระดับประมาณ 33 นะครับต่อดอลลาร์ นะครับ 33บาทต่อดอลลาร์ในแง่ของตัวทิศทางค่าเงินบาทถ้ามีโอกาสแข็งค่านะครับ
จะเกิดอะไรขึ้นคะ ค่ะ
ฟันโฟเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย นะครับแล้วถ้าเราเทียบในแง่ของตัวทิศทางค่าเงินบาทนะครับกับตัวของ SET Index นะครับจะพบว่าตอนนี้นะครับ SET Index กำลังทดสอบแนวรับสำคัญที่ 1,500 จุดนะครับ
ค่ะ
ถ้าค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่านะครับไม่ทะลุ 38 ไม่ทะลุ 33.8 นะครับขึ้น นะครับที่ระดับ 1,500 จุดนะครับกลับขึ้นไปด้านบนครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่
ใช่ครับแล้วก็ในแง่ของภาพนะครับถ้ามีการดีดตัวนะครับที่
นะคะกลยุทธ์ ค่ะเชิญค่ะ
1,500 จุดในภาพใหญ่นะครับกรอบในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเรายังเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นทำนิวไฮนะครับเหนือ 1,650 แล้วก็อาจจะได้ถึง 1,700 จุดในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้เลยครับผม
ค่ะ ไตรมาสที่2นี้เลยเหรอคะ
มีโอกาสครับผม
1,700 จุดเลยเหรอคะค่ะอ๋อต้องมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากเรื่องของฟันโฟที่เราคาดหวังจะขยับเข้ามา
ครับผม ครับในแง่ของตอนนี้นะครับเราคิดว่าตัวเลขนะครับของผลการดำเนินงานที่ประกาศไปแล้วนะครับในไตรมาสที่1เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแย่นะครับอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
กังวลนะครับซึ่ง
ค่ะ
ตัวเลขนะครับเท่าที่ผมตามนะครับพอดีวันนี้ไม่มีมานะครับก็ตัวกำไรสุทธิในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเนี่ยโตขึ้นประมาณเกือบ 2% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับแล้วก็ไตรมาสที่2ตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงที่ถ้าจำกันได้ในช่วง ปีที่แล้วนะครับมีเรื่องปัจจัยทางการเมืองเนี่ยเข้ามากดดันซึ่งเราเชื่อว่าไตรมาสที่2
ค่ะ
3ต่อจากนี้ไปเนี่ย ตัวเลขนะครับของผลการดำเนินงานเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การลงในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็น bottom นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวถัดจากนี้ไปครับ
ค่ะกลยุทธ์ในการลงทุนในภาพระยะสั้นกับภาพระยะยาวสัก1เดือนไม่ต้องยาวมากค่ะมีเดียมนิดหนึ่งนะคะจะต้องกำหนดยังไงคะ
ครับ ครับในแง่ของตอนนี้นะครับเรายังเชื่อว่าการ ถือหุ้นนะครับประมาณ 70-80% นะครับที่บริเวณ
ค่ะ
1,500 ด้านบนเนี่ยเราคิดว่า ความเสี่ยงนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหรือถ้าลงแรงๆจริงเราคิดว่าโอกาสในการดีดกลับของ Set Index เนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่านะครับหุ้นขนาดใหญ่ในรอบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าธนาคารพาณิชย์นะครับที่ลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาได้เสมอครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นหุ้นที่จะต้องเลือกควรจะต้องเป็นกลุ่มไหนคะเพราะว่าดู
ก็อาจจะต้องเป็น
Big Cap ก็ไม่ค่อยไป
หุ้นในกลุ่ม Big Cap สักนิดหนึ่งนะครับเพราะเราเชื่อว่าในแง่ของตัวเม็ดเงินของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งถ้าไม่ดูในตัวของแบงก์หรือว่าธนาคารพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมีตัวของ
ค่ะ ค่ะ
AOT นะครับที่น่าสนใจในแง่ของมุมมองทางเทคนิคนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะมุมมองเชิงเทคนิคสำหรับ AOT ท่าอากาศยานไทยที่วันนี้ราคาของ
ครับ
AOT หน้ากระดานจะอยู่ที่297 บาทถ้วนๆค่ะ
ครับผม ครับราคาหุ้น AOT ในภาพระยะยาวนะครับในช่วง 1 ปีกว่าๆนะครับตั้งแต่ 2014 เป็นต้นมานะครับตอนนี้นะครับมีการลงมานะครับทดสอบรับสำคัญที่บริเวณ 290 นะครับแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาได้เมื่อวานนี้นะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับมีการดีดกลับนะครับที่แนวรับของกรอบขาขึ้นเนี่ย2ครั้งแล้วนะครับซึ่งเราเชื่อว่าในแง่ของแนวโน้มขาขึ้นของ
ค่ะ
AOT เนี่ยน่าจะยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็ไฮเดิมที่เคยทำไว้นะครับที่324ถึง328เนี่ยในรอบนี้น่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปทดสอบครับ
ค่ะ ค่ะต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
สำหรับจุด stop loss นะครับ AOT เนี่ยให้ดูแนวรับที่290นะครับก็คือจุดที่ราคาหุ้นมีการดีดตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นจุดในแง่ของการตัดขาดทุนนะครับถ้าหลุดกรอบแนวโน้มขาขึ้นนี้ลงไปครับ
ค่ะ ค่ะคุณธีรศักดิ์ย้ำกรอบดัชนีนิดนึงนะคะสำหรับแนวรับแนวต้านภาพสั้นกับภาพยาวนะคะก่อนที่เราจะไปพักกันนะคะ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับคิดว่า
ค่ะ
1,490 นะครับเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับของตัว Set Index แล้วก็แนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,510 นะครับ
ค่ะ
ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็คาดหวัง 1,530 จุดเป็นต้านสำคัญครับ
ค่ะอันนี้ภาพสั้นนะคะภาพใหญ่สำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ
ใช่ครับ ภาพใหญ่สำหรับสัปดาห์หน้านะครับก็ให้ดูแนวต้านนะครับที่ 1,530 นะครับถ้าสัปดาห์นี้สามารถยืนเหนือ 1,500 จุดได้ครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับหุ้นแนะนำคือตัวของ AOT ท่าอากาศยานไทยนะคะยังคงมีมุมมองเชิงบวกจากแนวโน้มค่าเงินบาทที่ดูเหมือนจะมีสัญญาณของการแข็งค่าและฟันโฟที่ทยอยไหลเข้ามาจะช่วยหนุนให้เซ็ตเด็กไทยขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนต้องตามกันต่อนะคะส่วนหุ้นที่เราจะมาดูกันนะคะว่ากลุ่มไหนกำลังจะมากลุ่มไหนกำลังจะไปและกราฟรายตัวตัวไหนที่ซื้อได้ตัวไหนที่ต้องขายนะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาเปิดสายพูดคุยกันสดๆในรายการกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ในช่วงที่ 2 ของรายการ Stop Loss ค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้จะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกันนะคะ คุณผู้ชมคะหมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดสายมาดูหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกันหน่อยนะคะ ว่าดูแนวโน้มล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ เห็นบางตัวก็เริ่มฟอร์มทีมแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับสำหรับหุ้นในกลุ่มก่อสร้างนะครับอย่างน้อยๆเริ่มมีสัญญาณในเชิงบวกนะครับจากการ
ค่ะ ค่ะ
เซ็นนะครับ MOC นะครับกับตัวของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับซึ่งน่าจะเป็นสายที่ดีนะครับผม
ค่ะ
ในแง่ของตัวทิศทางของราคานะครับถ้าเราดูจากชาร์ตเนี่ยจะเห็นว่าในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับเหนือจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้นะครับอย่างตัวของ
ค่ะ
STEC นะครับ ในแง่ของโครงสร้างทางเทคนิคนะครับราคาเนี่ยมีการฟื้นตัวนะครับเหนือจุดต่ำสุดเดิมนะครับที่ 20 บาทนะครับแล้วก็ volume ในแง่ของปริมาณการซื้อขายเนี่ยเริ่มกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวของ STEC นะครับในรอบนี้นะครับเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับได้ลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 23 นะครับส่วนราคานะครับในแง่ของภาพใหญ่เนี่ยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 24 บาทนะครับที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
200 วันครับผม
ค่ะ ตัวอื่นล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ITD นะครับในแง่ของโครงสร้างตอนนี้เนี่ยกำลังฟอร์มตัวเป็นลักษณะของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับเพื่อรอทะลุด้านใดด้านหนึ่งนะครับถ้าพิจารณาจากโครงสร้างในแง่ของการเป็น ดีดตัวนะครับเหนือกรอบขาขึ้นนะครับในแง่ของภาพระยะยาวเราเชื่อว่าในรอบนี้สำหรับอิตาเลียนไทยน่าจะได้ลุ้นการเบรกแนวต้านสำคัญนะครับ สัญญาณซื้อนะครับ ITD นะครับจะเกิดขึ้นต้องรอให้ทะลุผ่านแนวต้านนะครับที่ 7.80 นะครับจึงจะเป็นจังหวะในการ follow buy ครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวของ CK นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพยายามนะครับกลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับส่วนการย่อตัวในช่วงสั้นนะครับ volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นราคานะครับในแง่ของภาพระยะยาวเรายังเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับในทิศทางขาขึ้นนะครับได้แล้วก็ลุ้นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่บริเวณ 29 บาทครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปที่สายของนักลงทุนนะคะ สายแรกมารอแล้วนะคะ คุณสดชื่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือยูนิคเนี่ยนะคะ จะเข้า MSCI 29 พรุ่งนี้นะคะ ควรขายวันนี้หรือพรุ่งนี้คะมีทุน 14.50 ค่ะ
ค่ะ ทุนที่ 14.50 บาทนะคะสำหรับตัวของยูนิคค่ะ
ครับสำหรับในแง่ของตัวประเด็นนะครับเรื่องการเข้าตัวของ MSCI นะครับอาจจะราคาเนี่ยอาจจะรับรู้มาในช่วงหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มในทางเทคนิคนะครับเราคิดว่าตัวของ
ค่ะ
Unique ในรอบนี้อาจจะได้ลุ้นแนวต้านนะครับบริเวณ 16 บาทนะครับเป็นแนวต้านสำคัญนะครับซึ่งในรอบนี้เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปทดสอบเพราะว่าการลงมานะครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำนิวโลเพราะฉะนั้นในรอบนี้ดีที่สุดนะครับก็น่าจะได้เห็น 16 บาทนะครับหรือถ้า มีข่าวบวกนะครับราคาหุ้นทำนิวไฮได้ก็อาจจะได้เห็น 17 บาทเลยครับผมเพราะฉะนั้นรอให้มีการฟื้นตัวไปที่
ค่ะ
16 บาทน่าจะดีกว่าครับผม
ค่ะ ไปต่อที่สายของคุณมนนะคะ คุณมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแนวรับ R TOP กับ RS ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอแนวรับท็อปกับ RS นะคะ มาที่ตัวท็อปก่อนละกันค่ะ
ครับสำหรับตัวของท็อปนะครับในแง่ของตัวโครงสร้างราคานะครับเป็นลักษณะของ sideway ออกด้านข้างนะครับแนวรับอยู่ที่ 51.50 นะครับก็เป็นจุดซื้อที่น่าสนใจนะครับส่วนแนวต้านนะครับดูที่56 บาทนะครับกับ 57 เป็นแนวต้านสำหรับการฟื้นตัวในรอบนี้สำหรับตัวของท็อปครับผม
มา
ส่วนตัว
ต่อของที่ RS ค่ะ
RS นะครับในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยกำลังทดสอบรับสำคัญนะครับที่ 13.40 นะครับก็ คาดหวังนะครับการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับส่วนสัญญาณซื้อในทางเทคนิคเนี่ยอาจจะรอให้ราคานะครับมีการทำนิวไฮในช่วงสั้นเหนือ 13.80 นะครับหรือว่ากลับขึ้นมายืนเหนือ
ค่ะ
14 บาทได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณซื้อที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แนวต้านหลักนะครับจะอยู่ที่ 15 บาทครับผม
ค่ะ สายถัดมาฝากดูหุ้นตัวของนวรัตน์นะคะรับเหมาก่อสร้างตัวเล็กที่ราคาลงมันลึกมากเลยค่ะ
ครับสำหรับตัวของนวรัตน์นะครับในแง่ของตัวโครงสร้างวันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของสัญญาณซื้อในช่วงสั้นนะครับแล้วก็แนวราคานะครับมีโอกาสได้ขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 1.88 นะครับแล้วก็ต้านหลักจะอยู่ที่ 1.96 นะครับราคาก็ ถือว่าเป็นสัญญาณซื้อนะครับในทางเทคนิคแล้วสำหรับตัวของนวรัตน์ครับผม
ค่ะก็ เป็นสัญญาณซื้อเชิงเทคนิคแต่ว่าลักษณะของ pattern กราฟนี่เป็นการเก็งกำไรหรือว่าอย่างไรคะ
ลักษณะของกราฟนะครับเป็นลักษณะของการดีดตัวนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ดูแนวต้านสำคัญที่ 1.96 ตรงนั้นนะครับจะเป็นจังหวะสำหรับการขายออกมาก่อนนะครับซึ่งในช่วงสั้นเราคิดว่าราคาเนี่ยยังไม่น่าทะลุผ่านเส้น200
ค่ะ
วันขึ้นไปครับผม
ค่ะสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงานมองล่าสุดยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวของพลังงานนะครับเรายังคิดว่าตัวของทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยยังมีทิศทางในเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
การย่อนะครับของตัวปตท.ในรอบนี้เนี่ยจะมีแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่348นะครับหรือว่า350นะครับซึ่งถ้าดูจากโครงสร้างในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าราคานะครับมีการดีดขึ้นมาได้เสมอเมื่อลงไปทดสอบเส้น200วันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยังเชื่อว่าตัวของปตท.นะครับยังมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบ370กับ380เนี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้นย่อลงมาเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อครับผม
ค่ะ PTTGC กับ PTTEP ล่ะคะ
สำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับเมื่อวานนี้เป็นลักษณะของสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคนะครับราคาลงมาแรงนะครับแต่ว่าสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็วอลุ่มนะครับหรือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยเริ่มกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแนวรับที่110สำหรับสผ.เนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็ต้านในช่วงสั้นนะครับจะอยู่ที่115นะครับต้านหลักจะอยู่ที่120ก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบสำหรับตัวของปตท.สผ.ครับผม
ค่ะมาดูหุ้นที่ดูเหมือนว่าจะมีการขยับขึ้นของราคาที่ค่อนข้างจะมากนะคะอย่างตัวของ STA เช้านี้บวกขึ้นมาเกือบ 6% เลยนะคะในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกลุ่มของยาง
ครับสำหรับตัวของ STA นะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับถือว่าเป็นลักษณะของการเกิดสัญญาณซื้อในทางเทคนิคนะครับแต่ว่าแนวต้านในช่วงสั้นนะครับให้ดูที่บริเวณ 13.3 ถึง 13.40 ก่อนนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับถ้ายังไม่ผ่านนะครับสัญญาณซื้ออาจจะยังไม่มีความแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านได้นะครับในแง่ของจังหวะในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะเป็นหน้าของการดีดตัวนะครับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 14 บาทสำหรับตัวของ STA ครับผม
ค่ะ มาดูตัวจัสมินให้นิดนึงนะคะแจ๊สก็ลงมากองอยู่ข้างล่างไม่ไปไหนเลยนะคะเชิงเทคนิคเป็นยังไงคะ
ครับสำหรับตัวของแจ๊สนะครับในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยราคานะครับลงมาทดสอบรับที่บริเวณ 5.50 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อนะครับแล้วก็
ค่ะ
ราคายังมีโอกาสนะครับดีดตัวเนี่ยขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 6 บาทถึง 6.20 อยู่นะครับหลังจากที่ลงไปแรงนะครับลงไปทดสอบ 5 บาท แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมา ซึ่งเราคาดว่าราคาอย่างน้อยๆเนี่ย จัสมินนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างนะครับแล้วก็คาดหวังการฟื้นตัวเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นรูปแบบ Head and Shoulder ในแง่ของการฟื้นตัวครับ
ค่ะตัวของ KTB ตั้งแต่ข่าวเรื่องของการตั้งสำรอง NPL นะคะราคาก็ยังคงดิ่งต่อเนื่องเลยนะในเชิงของเทคนิคเป็นยังไงคะ
ครับถือว่าตัวของKTB นะครับที่บริเวณต่ำกว่า 18.5 เนี่ยปริมาณการซื้อขายเบาบางแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าราคาหุ้นที่
ค่ะ
18 บาทเป็นแนวรับนะครับที่เป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อเพื่อถัวเฉลี่ยสำหรับคนที่มีต้นทุนแถวแถว 19.5 ถึง 20 บาทนะครับแล้วก็ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปที่
ค่ะ
19 บาทเนี่ยก็สามารถขายในแง่ของการทำกำไรในไม้ล่างเนี่ยออกได้ครับ
ค่ะหุ้นที่อยู่ในกระแสข่าวเรื่องของการประมูลรถเมล์ NGV อย่าง CHO นะคะดูเชิงเทคนิคยังไงบ้างคะ
สำหรับตัวของ CHO นะครับราคายังเป็น ในแง่ของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แนวต้านนะครับจะอยู่ที่ 4 บาทถึง 4.10 นะครับก็คิดว่าในรอบนี้ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปนะครับสัญญาณในแง่ของสัญญาณขายในรอบที่แล้วเนี่ยยังน่าจะยังมีความแข็งแกร่งอยู่เพราะฉะนั้นดูแนวต้านที่ 4 บาทอาจจะเป็นจังหวะสำหรับการขายออกมาก่อนนะครับแล้วก็มารับคืนที่ 3.70 ครับผม
ค่ะตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะราคาหลุด 20 ลงมาค่ะเป็นยังไงคะสำหรับแพทเทิร์น
สำหรับตัวของ BDMS นะครับราคาลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าราคานะครับน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวที่เส้น 200 วันนะครับกลับขึ้นไปได้นะครับแนวต้านนะครับสำหรับตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยให้ดูที่บริเวณ 19.80 นะครับกับ 20 ในแง่ของการดีดตัวตรงนี้จะเป็นแนวต้านสำคัญก่อนครับ
ค่ะส่วนแนวรับของเซตในวันนี้ยังคงมองที่ 1,490 จุดนะคะ
ใช่ครับแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อนะครับเพื่อคาดหวังการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเหนือระดับ
ค่ะ
1,500 ได้ภายในวันพรุ่งนี้นะครับถ้ากลับมายืนเหนือ 1,500 ได้นะครับในแง่ของโครงสร้างน่าจะอย่างน้อยๆน่าจะยังเป็นลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับแนวต้านหลักจะอยู่ที่ 1,600 นะครับในโครงสร้างระยะยาว
ค่ะ
แต่ถ้ามีสัญญาณในเชิงบวกต่อเนื่อง เราคิดว่าการทำ new high เหนือ 1650 เนี่ยน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะจากนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังทาง YouTube นะคะหมดเวลาแล้วค่ะช่วงนี้คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB หมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ